ไม่เคยพอใจเลยสักที บ้าบอฉันคงไม่บ้าพอที่จะรักคนที่บ้าบอให้รักแล้วไม่เคยพออย่างเธอ
ผมแบงค์ guitar โซโล่ครับ
ผมอ้วน guitar คอร์ดครับ
ผมเซมร้องนำนะครับ
ครับเพชร bass ครับ
แม็กตีกลองครับ เธออาจจะทิ้งฉันไป ง่ายๆเธออาจจะคิดว่าเราเข้ากันไม่ได้
การรวมตัวของพวกเราเนี่ยครับก็เกิดมาจากแต่ละคนก็จะมีวงเป็นของตัวเองนะครับ
ใช่
ก็จะเล่นดนตรีกลางคืนกันอยู่แล้ว แล้วด้วยความชอบของพวกเราเนี่ยมันดันมาตรงกัน ก็เลยชักชวนกันเข้ามาลองเล่นด้วยกันดูแล้วปรากฏว่าการเล่นครั้งแรกของพวกเราในการซ้อมเนี่ยเราเล่นออกมาแล้วมันมีความสุขหรือเปล่า ปรากฏว่าเราทำแล้วมันมีความสุขกันทุกคนนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ
สิ่งไร ไปสิพวกเราเอาถึงใจ บอกไปเลยไม่ยอม
เป็นเกียรติมากที่ได้มาเล่นในแพลตฟอร์มแล้วก็ช่องดีๆแบบนี้ครับผมที่ส่งเสริมนักดนตรีในสังคมของเราทั้งหมดเลยทางนี้เราก็ได้เห็นกันมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดแล้วครับวันนี้ต้องขอบคุณทาง Music Band มากๆครับผม
ครับผมขอบพระคุณครับ
แต่ทั้งที่ร่ำร้องเธอก็ไม่เลี้ยวมองร่ำร้องเธอไปให้ห่าง คำพูดที่เคยวางก็เป็นคำท้าทายฉัน
ก็ขออนุญาตนะครับก็
ครับผม
ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ เพจของพวกเราชื่อเพจว่า Warband นะครับ W A R B A N D นะครับ Warband นะครับ
ครับผม
ตอนนี้มีเพจใน Facebook แล้วนะครับ ยังไงติดตามพวกเราด้วยนะครับ ก็ผลงานพวกเราก็อาจจะมีในวันข้างหน้าในอนาคตข้างหน้า ยังไงพวกเราก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กับวงน้องใหม่นะครับ ทุกวันนี้พวกเราก็เล่นกันในสไตล์ที่พวกเรารักแล้วกันนะครับ
ครับผม
อยากให้เปิดรับแนวเพลงแบบนี้บ้างแล้วกันในประเทศเรานะครับ ซึ่งมันห่างหายไปก็ค่อนข้างนานแล้ว ติดตามผ่าน
ได้ครับ
musicband dot live ได้ด้วยนะครับผม เพราะพวกเรามีโอกาสได้ขึ้น stage นี้เป็น stage แรก ยังไงก็ติดตามผ่านตรงนี้ได้เลยโดยตรงนะครับ
เรียกว่าในในในแพลตฟอร์มนี้ก็จะมีหลากหลายมีหลายหลากหลายแนวเพลงให้เราให้เราเข้าไป เอ่อเข้าไปดูแล้วก็ผมว่ามันมีอะไรน่าค้นหาเยอะนะในในแพลตฟอร์มนี้ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนดนตรีโดยเฉพาะเลย
ที่ร่ำร้องเธอก็ไม่เลี้ยวมองร่ำร้องเธอไปให้ห่าง คำพูดที่เคยวางก็เป็นคำท้าทายฉันห้ามน้ำตา
Music Band dot live.